ต้องอย่าลืมนะคะ สวมแว่นตาหรือว่าสวมหมวกนิรภัยนะคะ ป้องกันดวงตาป้องกันใบหน้า และนี่ก็คือสาเหตุนะคะที่ทำไมอ้นถึงใช้ไม้กั้นนะคะ ดี สิบสอง ตรงนี้เป็นลบ อ้นก็จะเริ่มต้นด้วยบวก เพื่อให้ขั้วตรงข้ามกันเสมอ ตัวที่สอง ขั้วที่สาม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Volt Circuit ค่ะ หลังจากในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ตรวจสอบเซลล์แบตเตอรี่ทั้งหมด สิบหก ก้อนนะคะ โดยแบตเตอรี่ทั้งหมด สิบหก ก้อนนั้นจะมีขนาด สองร้อยแปดสิบ แอมป์อาว แล้วก็มีค่า nominal voltage อยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ ซึ่งนั่นก็คือค่าแรงดันมาตรฐานแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตต่อก้อนค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อตรวจสอบดูความเรียบร้อยของแบตเตอรี่นะคะ ทั้ง สามสิบสอง ก้อนว่าส่วนไหนชำรุด ส่วนไหนเสียหายหรือไม่ ก่อนที่จะนำมาใช้งานได้จริงค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นประกอบเซลล์แบตเตอรี่จำนวน สิบหก เซลล์ ให้เป็นชุดแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ หรือระบบ สี่สิบแปด โวลต์ แบบชั่วคราว เพื่อเตรียมชาร์จแบตเตอรี่ในวิดีโอครั้งต่อไปค่ะ นี่ก็คือแบตเตอรี่ที่อ้นเตรียมไว้นะคะทุกคน รวมไปถึงการปรับระดับแรงดันไฟฟ้าของเซลล์แบตเตอรี่แต่ละเซลล์ให้สมดุลกัน ด้วยระบบจัดการแบตเตอรี่หรือ bms ซึ่ง bms นั้นนะคะทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากแบตเตอรี่ โดยเขาทำหน้าที่ตัดไฟจากวงจรทั้งหมด เมื่อแบตเตอรี่ก้อนใดก้อนหนึ่งหมด หรือก้อนใดก้อนหนึ่งถูกชาร์จจนเต็มนะคะ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่ก้อนนั้นเกิดการเสื่อมสภาพค่ะ และอีกหน้าที่หนึ่งของ bms นะคะ คือเขาจะทำหน้าที่ป้องกันการชาร์จ หรือการใช้แบตเตอรี่ด้วยกระแสที่สูงจนเกินไป ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อแบตเตอรี่ และอาจทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่เร็วขึ้นด้วยค่ะ สำหรับ bms ที่พวกเราใช้นะคะ เราจะใช้ เจ เค Smart bms สองร้อย แอมป์ กับ Active Balance อยู่ที่ สอง แอมป์ ขนาด ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบ พี มีกระแสต่อเนื่อง สองร้อย แอมป์ ซึ่งกระแสไฟฟ้าชั่วคราวจะอยู่ที่จุดพีค สามร้อยห้าสิบ แอมป์ จำนวนสายแบตเตอรี่ แปดถึงยี่สิบสี่ พร้อมทำการ balancer แบบ Active ซึ่งในส่วนของการเลือกใช้ bms อ้นจะทำคลิปแยกต่อไปนะคะ และถ้าหากอ้นพูดผิด หรือว่าอ่านผิดประการใดอ้นต้องขออภัยมาด้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการทดสอบความจุของแบตเตอรี่ว่าชุดแบตเตอรี่ของเราให้พลังงานกี่กิโลวัตต์ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการประกอบแบตเตอรี่ก่อนนะคะ เพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะคะ พวกเราได้สร้างแผ่นไม้ที่มีล้อเลื่อนนะคะ เอาไว้สำหรับวางเซลล์แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นล้อเลื่อนนะคะ เพื่อเพื่อความสะดวกต่อการใช้งานค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ อ้นจะขอพูดถึงเรื่องความปลอดภัย ข้อควรระวังก่อนการทำงานก่อนค่ะ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่างแรกที่เราต้องรู้เลย คือเราต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการลัดวงจรค่ะ เพราะว่าการลัดวงจรอาจทำให้เซลล์แบตเตอรี่นั้นเสียหาย และอาจทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้ และในกรณีที่เกิดการลัดวงจรนะคะ กระแสไฟฟ้านั้นสามารถไหลผ่านได้มากถึงหลายพันแอมแปร์ซึ่งอาจจะทำให้โลหะหรือขั้วอลูมิเนียมหลอมละลาย และอาจจะเกิดสถานการณ์ที่โลหะเหลวร้อนจัดกระเด็นออกมาโดนตัวเรา ซึ่งอันตรายมากๆเลยค่ะ ค่ะ ดังนั้นโปรดใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก หากต้องทำอะไรแบบนี้นะคะ และควรตรวจสอบเครื่องมือที่ใช้ว่าเครื่องมือนั้นเหมาะสมกับการใช้งานไหมนะคะ โดยเฉพาะหากคุณไม่มีเครื่องมือที่มีฉนวนป้องกันนะคะ เราจะใช้เทปฉนวนพันรอบเครื่องมือไว้ค่ะ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้พันรอบไว้เพื่อความปลอดภัยในการทำงานของเรา อันนี้คือพันไว้แล้วนะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่พันไว้แล้ว ส่วนตัวนี้นะคะยังไม่ได้พัน แต่เราจะใช้เทปฉนวนทั้งหมดสีแดงนี้นะคะ พันให้หมดเลย เพื่อความปลอดภัยในการทำงานของเราค่ะ และก่อนการปฏิบัติงานนะคะ ต้องอย่าลืมนะคะ สวมแว่นตาหรือว่าสวมหมวกนิรภัยนะคะ ป้องกันดวงตาป้องกันใบหน้า ขณะทำงานด้วยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ อ้นจะใช้เทปพันสายไฟหุ้มรอบไขควงนะคะสำหรับหุ้มฉนวน โดยพันให้ทั่วบริเวณที่เป็นโลหะค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายจากการสัมผัสกับกระแสไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อ้นก็ได้ทำการใช้เทปฉนวนพันรอบเครื่องมือที่เราจะใช้ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ โดยส่วนที่เป็นโลหะเราก็จะทำการพันรอบไปหมดเลยนะคะ ใช้เทปพันรอบเพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ ค่ะ ก่อนที่อ้นจะทำการวางแบตเตอรี่ทั้ง สิบหก ก้อนไว้บนกระดานล้อเลื่อนนี้นะคะ อ้นจะขอแนะนำ อุปกรณ์ที่อ้นใช้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือแผ่นฉนวนที่มาพร้อมกับ กล่องของแบตเตอรี่ของบริษัท Global นะคะ เขาจะมีแผ่นฉนวนมาให้ด้วย ซึ่งตัวนี้เราก็จะใช้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ก็คือไม้แผ่นนี้ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ทำอะไรนั้น เดี๋ยวอ้นจะอธิบายในขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ อ้นจะวางเซลล์แบตเตอรี่ทั้งหมด สิบหก เซลล์ โดยแบ่งออกเป็น สอง แถว แถวละ แปด เซลล์ ลงบนกระดานล้อเลื่อนก่อนค่ะ เนื่องจากเราต้องการที่จะเชื่อมต่อเซลล์แบตเตอรี่แบบอนุกรมนะคะ เราจะต้องจัดบางเซลล์แบตเตอรี่ให้ขั้วตรงข้ามกันเสมอ เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อเซลล์แบบอนุกรมได้ง่ายค่ะ ซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าเซลล์แบตเตอรี่จะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ อ้นก็จะเริ่มจาก เซลล์แรกนะคะ เซลล์แบตเตอรี่เซลล์แรกคือเริ่มจากขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ มันก็จะหมายความว่าการเชื่อมต่อแบบอนุกรมก็คือขั้วบวกของแบตเตอรี่หนึ่งจะต้องสามารถเชื่อมต่อกับขั้วลบของเซลล์แบตเตอรี่ถัดไปได้เสมอ และระหว่างเซลล์แบตเตอรี่นะคะ อ้นก็จะวางแผ่นฉนวนที่มาพร้อมกับเซลล์แบตเตอรี่นั้นกั้นไว้ด้วยค่ะ ซึ่งอ้นก็จะวางกั้นไว้แบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นขั้วบวก อันนี้เป็นขั้วลบ จากนั้นอันนี้เป็นขั้วลบ อันนี้เป็นขั้วบวก ก็คือวางให้ตรงข้ามกัน เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เริ่มจากแถวที่หนึ่งก่อน ขั้วลบ ขั้วบวก ขั้วถัดไป ดี สาม ก็จะเป็นขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบ วางแผ่นกั้นลงไป ก็จะเป็นขั้วลบ แล้วก็ขั้วบวก วางแผ่นกั้นลงไป และ ดี ศูนย์ ห้า นะคะ เริ่มต้นด้วยขั้วบวก ขั้วลบ เพราะว่าตรงนี้เป็นขั้วลบ ขั้วบวก เราก็จะใช้เริ่มต้นด้วยขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบ แผ่นกั้นฉนวน ดี หก ขั้วลบ เราก็จะขึ้นด้วยขั้วลบ แผ่นกั้นฉนวนค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือแบตเตอรี่ ดี แปด เริ่มต้นด้วยขั้วลบ เราก็ขั้วบวกค่ะ นี่คือแบตเตอรี่แถวแรกนะคะ คือเราจะต่อแบบอนุกรม คือให้ขั้วตรงข้ามกันเสมอ บวก ลบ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  ข้างล่างเหมือนกัน ลบ บวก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  ค่ะ เราก็ได้แบตเตอรี่แถวแรกมาแล้วนะคะทุกคน ทีนี้อ้นก็จะใช้ไม้กั้นระหว่าง แบตเตอรี่นะคะ ทั้งสองแถวก่อนที่จะเริ่มแถวที่สองนะคะ อ้นก็จะใช้แบตเตอรี่ ดี ศูนย์ เก้า ค่ะ ซึ่งแบตเตอรี่ ดี ศูนย์ เก้า ก็คือเราจะต่อให้ขั้วตรงข้ามกันเสมอ ขั้วนี้จะเป็นขั้วบวก อ้นก็จะใช้ขั้วลบนะคะ เป็น ดี ศูนย์ เก้า เริ่มต้นแถวที่สองค่ะและนี่ก็คือสาเหตุนะคะที่ทำไมอ้นถึงใช้ไม้กั้นนะคะก็เป็นเพราะว่า อ้นมีเฉพาะบัสบาร์ตัวนี้นะคะที่มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ของแบตเตอรี่นะคะมันจะมีความยาวมากเกินไปสักหน่อยทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อเซลล์แบตเตอรี่ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นักนี่ค่ะอ้นก็จะทำการทดลองให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะเวลาเราใส่บัสบาร์มันก็จะพอดีใช่ไหมคะดังนั้นก็เลยต้องใช้ไม้ตัวนี้นะคะกั้นไว้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้ไม้กั้นไว้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะ ไม่พอดี เนี่ยค่ะไม่พอดี ดังนั้น วิธีแก้ไขก็คือใช้ไม้กั้นไว้ ก็จะได้แบบนี้ เรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะคะ หลังจากนั้นนะคะอ้นจะต่อแบตเตอรี่ต่อนะคะแถวที่สอง คือเริ่มจากแบตเตอรี่ ดี สิบ นะคะตอนนี้ก็เป็นบวกนะคะเราก็จะขึ้นต้นด้วยลบ นี่ค่ะ ก็คือตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นบวกนะคะบวกลบบวกลบ แล้วก็ใช้แผงกั้น ดี สิบเอ็ด ก็จะขึ้นต้นด้วยลบ บวกลบ ดี สิบสอง ตรงนี้เป็นลบอ้นก็จะเริ่มต้นด้วยบวกเพื่อให้ขั้วตรงข้ามกันเสมอ เป็นการต่อแบบอนุกรมค่ะ ใช้แผงกั้น ดี สิบสาม บวกต่อไปก็จะเป็นขั้วลบ วิธีการใส่แผ่นชนวนนะคะ อ้นลืมบอกไป การกั้นแผ่นชนวนนะคะไม่ไม่ไม่ทำแบบนี้นะคะต้องทำแบบนี้ ให้ตรงกับขนาดของแบตเตอรี่ นี่คือ ดี สิบสี่ ดี สิบสี่ ดี สิบสาม เป็นขั้วลบเราก็จะเริ่ม ดี สิบสี่ ด้วยขั้วบวก ต่อด้วย ดี สิบห้า ดี สิบห้า เริ่มต้นด้วยขั้วบวกก็จะเป็นขั้วลบ และสุดท้าย ดี สิบหก ค่ะ ดี สิบหก ดี สิบห้า เป็นขั้วลบเราก็จะใช้ ดี สิบหก เป็นขั้วบวก จากนั้นนะคะเราจะทำการตรวจสอบว่าเราได้ต่ออนุกรมแบตเตอรี่ต่อแบบอนุกรมถูกต้องหรือเปล่าก็คือให้ตรวจดูว่ามีขั้วตรงกันข้ามทั้งหมดไหม ขั้วบวกขั้วลบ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  บวกลบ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  ข้างล่างเหมือนกันบวกลบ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  บวกลบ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 ค่ะอ้นคิดว่าอ้นทำถูกแล้วนะคะทุกคนช่วยดูด้วยนะคะนี่ค่ะก็คือ แบตเตอรี่ สิบหก ก้อนนะคะ สี่สิบแปด โวลต์ ที่เรากำลังจะทำเป็นแบตเตอรี่ก้อนกลุ่ม D นะคะ ที่เราได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้ง busbar นะคะ หรือว่า busbar ที่คนเยอรมันเรียก แล้วก็บางทีอ้นก็เผลอพูดไปนะคะ แต่ให้เข้าใจกันนะคะว่า busbar ก็คือ busbar นะคะ หรือ terminal นั่นเองนะคะ อ้นก็จะทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ทั้งหมดก่อนนะคะ รวมทั้ง busbar ตัวนี้นะคะ ก็คือต้องทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดให้สิ่งสกปรกต่างๆ หรือคราบน้ำมันที่อาจตกค้างอยู่ออกให้หมดนะคะ ซึ่ง busbar ทั้งหมดที่เราใช้ก็จะมี สิบหก ตัวนะคะ จากนั้นนะคะอ้นจะใช้อิโซโพพานอลนะคะ ซึ่งอ้นไม่ทราบว่าที่เมืองไทยใช้อะไรกัน เราจะใช้ตัวนี้ทำความสะอาดขั้วของ busbar แต่ละขั้วนะคะ เพื่อให้ขั้วของเขาไม่มีคราบน้ำมัน แล้วก็ไม่มีสิ่งสกปรกค่ะ อ้นก็จะทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะจับตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำความสะอาด ให้คราบน้ำมันคราบต่างๆออกนะคะ สาเหตุที่ทำแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่ายิ่งการเชื่อมต่อระหว่างขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็ busbar หรือว่า busbar ดีเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ก็จะยิ่งช่วยลดความต้านทานในภายหลังได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นก่อนการใช้งานก็จะทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มส่วนที่เหลือนะคะ จะเห็นว่าเมื่อทำความสะอาดแล้วโลหะจะใสสะอาดมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนใกล้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ อ้นจะทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้เขามีการเชื่อมต่อระหว่างขั้วแบตเตอรี่แล้วก็ busbar ได้ดีมากขึ้นนะคะ เพื่อลดความต้านทาน แล้วก็ใช้งานได้ดีมากขึ้นค่ะ อ้นก็จะถอดออกนะคะ ง่ายๆเลย ไม่ต้องหมุนนะคะ แค่ถอดออก
Building the future with
ค่ะ ตอนนี้ขั้วแบตเตอรี่ถูกถอดออกมาหมดแล้วนะคะ อ้นก็จะทำการทำความสะอาดขั้วทั้งหมดนะคะ โดยใช้อิโซโพพานอลเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะทำความสะอาดเลย ทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ทุกขั้วให้สะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะทำการต่อบัสบาร์นะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าจุดนี้ก็คือขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกนะคะ ซึ่งจะเป็นขั้วที่จะทำให้สองแบตเตอรี่นี้เชื่อมต่อกัน แต่เรายังไม่ทำนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเชื่อมต่อกันเนี่ย มันจะเกิดอันตรายขึ้น ก่อนที่เราจะทำอ้นก็จะใช้โฟมตัวนี้นะคะ ปิดไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าแบตเตอรี่สองก้อนนี้นะคะ สองกลุ่มนี้ยังไม่เชื่อมต่อกัน อ้นก็จะทำการปิดไว้ก่อนให้เรารู้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มทำการต่อบัสบาร์นะคะ โดยเริ่มจากเซลล์ที่หนึ่งขั้วบวกที่เป็นสีดำ แล้วก็ขั้วลบที่เป็นสีขาว หลักการที่เราใช้นะคะ เราจะใช้แผ่นนี้นะคะ หรือว่าแผ่นไม้อะไรก็ได้ เพื่อให้เราไม่งงเวลาที่เราใส่บัสบาร์ลงไปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะวางไว้อย่างนี้ก่อน ทีนี้เราก็จะใช้บัตรบาร์ บัตรบาร์ต้องจับให้แน่น ไม่จับแบบนี้ ไม่จับแบบนี้ เพราะว่าถ้าตกลงไปเนี่ย คือแบตเตอรี่ทั้งหมด อาจจะเกิดประกายไฟหรือว่าเกิดอันตรายกับเราได้ค่ะ ดังนั้นต้องจับให้มั่นคง แล้วก็เฉพาะส่วนที่เป็นฉนวน เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป นี่ค่ะ คือที่หนึ่ง จากนั้นก็เลื่อนมา เราจะเห็นขั้วบวกขั้วลบ ตัวที่สอง ขั้วที่สาม ขั้วที่สี่ ซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าบัสบาร์อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ยังไม่เสร็จ แล้วก็เซลล์สุดท้าย ค่ะ แบตเตอรี่แถวแรกก็คือเสร็จแล้วนะคะ แต่ขั้วสุดท้ายขั้วบวกกับขั้วลบของแบตเตอรี่แถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง อ้นจะยังไม่ต่อนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้ ดังนั้นอ้นจะมาต่อบัสบาร์ที่แถวที่สองให้เสร็จก่อน แล้วจากนั้นเรามาดูกันค่ะว่าเราจะต่อเชื่อมแบตเตอรี่ทั้งสองขั้วหรือว่าทั้งสองแถวนี้เป็นยังไง โดยเราจะเริ่มจากข้างบนก่อนนะคะ ก็คือแถวแรกก่อนนะคะ อ้นก็จะปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากแถวที่หนึ่ง อันนี้เป็นขั้วลบ ต่อมาก็คือด้านบนจะทำแบบซิกแซกค่ะทุกคน ต่อมาก็จะ ไปทีละขั้นก็จะเป็นขั้วลบขั้วบวก เลื่อนไป นี้ขั้วลบเลื่อนไปอีก มันสุดแล้วใช่ไหมคะอ้นก็จะกลับเปลี่ยนกลับมา เราก็จะเห็นอันนี้คือต่อไปแล้วขั้วบวกขั้วลบ เริ่มแถวใหม่ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะเป็นซิกแซกจนกว่าจะจบ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเราจะเห็นว่าจะมีอยู่สองขั้วที่เชื่อมต่อระหว่างแบตเตอรี่แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองทั้ง ตอนเริ่มต้นแล้วก็ตอนสุดท้ายนะคะ แต่เราจะยังไม่ต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะอ้นจะใช้ไม้นะคะมาประกบแบบนี้ทั้งสองข้างแล้วก็ใช้เข็มขัดตัวนี้นะคะมัดไว้ให้แน่นเพื่อให้เขาไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะคะถ้าเป็นในทางภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าการ compression นั่นเองค่ะ
We make energy flow in new ways. The Volt Circuit, the power up, building the future with every setup from battery.
ค่ะตอนนี้เราก็จะได้รูปแบบแบบนี้นะคะก็คือมีไม้สามแผ่นนะคะมาประกอบกันเป็นคล้ายๆกับกล่องนะคะเพื่อให้แบตเตอรี่เคลื่อนไหวไม่ได้แล้วก็ให้มันให้แบตเตอรี่แน่นขึ้นอ้นก็ใช้เข็มขัดนี่แหละค่ะมัดไว้นะคะแล้วก็ปรับให้แน่น นี่นะคะก็จะแน่นแล้วค่ะ เห็นไหมคะรูปแบบ ของเรา ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะแน่นอนว่าอ้นก็อยากต่อ bms ต่อนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าคลิปจะยาวแล้ววันนี้ก็คงไม่เสร็จแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดอ้นพูดผิดประการใดหรือว่าเอ่อบอกผิดหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์แนะนำติชมอ้นได้นะคะแล้วอ้นก็ต้องขออภัยด้วยที่อ้นอาจจะพูดผิดไปบ้างหรือว่าใช้คำศัพท์ผิดไปบ้างนะคะตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ส่วนสินค้าหรือว่าอุปกรณ์ที่พวกเราใช้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะโวลต์เซอร์กิต ดอท คอม นะคะ รวมไปถึงคอมเมนต์ด้านล่างอ้นก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้อ้นต้องขอลาไปก่อนนะคะ หากอยากติดตามหรือว่าอยากเรียนรู้ไปพร้อมกับ The Volt Circuit ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเราค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อ้นลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Balancing, that's for sure. The Volt Circuit, we're powered up, building the future with every setup, from battery banks to the solar.